สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับลูกกวาดแล้วก็ช่อง CHOCOCANDY กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะกวาดก็จะพามากินโอมากาเสะนะคะ ครั้งแรกของกวาดเลย เราถึงหน้าร้านแล้วนะคะ เราก็เข้าไปกินเป็นรอบ5โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง
อันดับแรกก็มาเลือกเครื่องดื่มกันก่อนนะคะ มีทั้งแอลกอฮอล์ ชาเขียว แล้วก็น้ำอัดลมค่ะ
สวัสดีครับผมเชฟนัทนะครับนี่ก็เชฟนัทนะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นเชฟหยกนะครับรับหน้าที่ดูแลคุณลูกค้าในวันนี้นะครับผมสำหรับตัวคอร์สจะมีทั้งหมด17รายการนะครับ
ฮะวันนี้เราก็อยู่กับบันนี่นะคะ
เสียงเข้าใช่ไหม
ใช่
เชฟเขาก็เริ่มเตรียมอาหารสำหรับคอร์สแรกของเรากันแล้วนะคะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ข้าวญี่ปุ่นนะคะ เหมือนว่านึ่งข้าวให้ร้อนๆเอาไว้ มาเสิร์ฟแล้วค่ะ คอร์สแรกของเราก็จะเปิดด้วยราเมงเย็นนะคะ โดยซุปของเขาเนี่ยก็จะเป็นผสมยูสุนะคะ ช่วยเปิดต่อมรับรสได้อย่างดีเลย เริ่มแรกก็เอาวาซาบิกับต้นหอมไปละลายน้ำก่อน
นี่นะคะ
ดอกไม้มันจะเป็นดอกพวงชมพูนะครับแต่ถ้าทานมันอาจจะ
เป็นแบบเป็นกลิ่นยูสุนะคะ แล้วก็เหมือนให้ความ fresh อะไร
เนื่องจากเชฟบอกว่าน้ำซุปสามารถซดได้นะคะ ก็เอาเลยค่ะ ดู reaction จากสีหน้าแล้วคิดว่าต่อมรับรสน่าจะเปิดแล้วล่ะค่ะ เนื่องจากคอร์สอาหารของเรานะคะ เมนูค่อนข้างเยอะ แล้วกวาดจำเมนูชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยได้นะคะ ยังไงถ้าเกิดใครรู้ชื่อเมนูนะคะ บอกกวาดที แต่ว่าขออนุญาตบอกเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ ตอนนี้คำนี้ก็จะเป็นซูชิหน้าปลาช่อนญี่ปุ่นนะคะ
ปลาช่อนนะคะ
มาต่อคำที่3นะคะ ก็จะเป็นซูชิหน้าปลากระพงแดงญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ครับเป็นเบียร์ครับโฟครับผม
กระพงแดงญี่ปุ่น
สำหรับคำที่4ก็ยังเป็นซูชิอยู่นะคะ ซึ่งเมนูนี้กว่าก็จำไม่ได้จริงๆนะคะ รู้แต่ว่ามียูสุ top มาด้านบนเนาะ
นะคะ
คอร์สที่5เขาก็จะตัดด้วยเมนูอื่นๆที่ไม่ใช่ซูชิก่อนนะ
ของทำ
ตัวน้ำสามารถยกรสได้เลยนะครับจะออกเปรี้ยวหวานนะครับ
นี่น้ำมะเขือเทศเยื่อไผ่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นอายุวัฒนะของญี่ปุ่นนะคะชี้ค่ะ
ครับถ้าซูชิยาวไปเดี๋ยวอาจจะ
เอาเหรอต้องกินมะเขือเทศก่อนนะคะ ไม่เป็นไร เรายังทัน
ใช้กับมะเขือเทศก็จะ
เปรี้ยวๆแปลกๆเป็นรสชาติที่ไม่ชินเท่าไหร่ แต่ก็อร่อยดี
มากันถึงคอร์สที่6แล้วนะคะ ก็กลับมาที่ซูชิหน้าเหมือนเดิมนะคะ เราก็ตั้งใจดูเชฟเขาเตรียมอาหารให้เราเลย มีคาเวียร์ top ข้างบนด้วย สำหรับคำนี้นะคะ ก็จะเป็นกุ้งขาวญี่ปุ่นนะคะ top ด้วยคาเวียร์ด้านบนเลย
ชิโรอิบินะคะ กุ้งขาวญี่ปุ่นนะคะ top ด้วยคาเวียร์นะคะข้างบน อร่อยค่ะ
มาลุ้นกันค่ะว่าคอร์สต่อไปจะเป็นอะไรเสิร์ฟเป็นชามเลย มาแล้วค่ะคอร์สที่ 7 ของเรานะคะ
ข้าวหน้ามันปูนะคะ ต้องคลุกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเค
ถ้าเข้ากันแล้วมันจะเวลา เราทานเข้าไปจะรสชาติดีกว่า
ได้ค่ะ คลุกสักหนึ่งคำ อืม เอออยากได้ทำใหญ่ๆเลยอร่อยนะ นี่นะคะ หุยเลิศมากแล้วแบบไม่คาวไม่ขมเลยนะ กินเกลี้ยงชามเลย Very good
ส่วนคอร์สถัดไปนะคะ ก็จะเป็นของทอดค่ะ แล้วก็สอดไส้ด้วยอูนินะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจจริงๆค่ะว่าใบด้านนอกชื่ออะไร
นะคะ ข้างในมันก็จะมีไส้อุนิอยู่นะคะ
เข้าไปคำนี้นะครับน้ำตาไหลนะครับพราก
เหรอ
ร้อนนะครับ
คอร์สถัดมาเราก็จะมาตัดของทอดกันด้วยซุปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในจะเป็นยังไง
นี่เป็นซุปสุขภาพนะคะ ก็ข้างในจะเป็นแป้งแล้วก็จะมีถั่วแดง มีเผือก มีอะไรอย่างเงี้ย หาทานยากนะคะ เชฟบอกซุปแบบนี้ แล้วก็ซดน้ำ
ต้องร้อนเลย
มันน้ำซุปอร่อยอ่ะ
หอมหวานเข้าไป
สดชื่น มาลุ้นกันว่าคอร์สต่อไปจะเป็นอะไร
ดูจากส่วนผสมของคอร์สถัดไปที่เชฟเขากำลังเตรียมให้เรานะคะ ก็มีแต่ของที่เราชอบทั้งนั้นเลยทั้งอิคุระทั้งอูนินะคะ โปะกันไปแน่นๆเลยค่ะ มาแล้วค่ะคอร์สที่ 10 ของเรา
อันนี้จะเป็นอิคุระ top ด้วยอูนินะคะ เวลากินก็คือกินคู่กันเลย ไม่อยากให้หมดคำนี้เลย พี่เชฟก็ตั้งใจปั้นมากๆเลยนะคะ
คำต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นซูชิหน้าปลาอะไร
ชิมาจินะคะ แต่ว่าว่ายเร็วแค่นั้นแหละ
และแล้วเราก็เดินทางกันมาถึงคอร์สที่ 12 ของเรากันแล้วนะคะ จะเป็นซูชินะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นทูน่าหรือเปล่านะ
ส่วนเนื้อแดงของทูน่า bluefin นะคะ ตรงนี้ เนื้อแดงนะคะของทูน่า bluefin นะคะ อร่อยครับ
และสำหรับคอร์สถัดไปนะคะ ก็ยังคงเป็นซูชิค่ะ แต่ว่าจะเป็นซูโทโร่นะคะ ก็ดูแล้วน่ากินมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คำนี้จะเป็นมันๆเนาะรสมันจะไม่จัดมากใช่ไหม
คำต่อไปก็จะเป็นเค้กไข่ที่มีส่วนผสมของหอยเชลล์ด้วยนะคะ
นุ่มมากขนาดจับอะ คำเดียวนะครับ มันยั่วแบบอย่างเงี้ยลงไปอะ
ส่วนคอร์สถัดมานะคะ ก็จะเป็นซุปแล้วก็แบบมีเนื้อปลาด้านในนะคะ แล้วก็โปะวาซาบิมาด้วย
ต้องตีวาซาบิก่อนนะคะ มีเด็กเข้ามา สดชื่นนะคะวาซาบิมันก็จะแบบขึ้นจมูกหน่อยๆนึงนะคะเขาถึงให้เราแบบคนๆก่อน อร่อยอันนี้ก็จะเข้าโหมดของหวานแล้วนะคะเขาก็จะเสิร์ฟมาเป็นเมลอนให้เราก่อนแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็เดินทางมาถึงคอร์สสุดท้ายนะคะก็จะเป็นไอศครีมทรัฟเฟิลนะคะที่ทางร้านเขาทำเองนะคะ หอมทรัฟเฟิลมาก อร่อย
สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาลองทานนะคะ ตอนนี้ทางร้าน Mega Omakase เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยค่ะ สามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook เลย
ค่ะเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโอมากาเสะครั้งแรกของกวาดนะคะก็ตอนนี้เหมือนจะไม่อิ่มนะแต่ความจริงมันอิ่มมากเลยนะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามให้กวาดด้วยด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย